ที่ลานหน้าตลาดโต้รุ่งตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านมณฑลทหารบกที่ 38 กรมทหารพรานที่ 32 กองพันทหารม้าที่ 10 กองพันทหารม้าที่ 15 จำนวน 50 นาย พร้อมด้วยเทศบาลเมืองน่าน ทีมช่างจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดน่าน โทรคมนาคมจังหวัดน่าน บริษัททิปเปิลทีบรอดแบนด์จำกัดมหาชน บริษัท Advanced Wireless Network จำกัด และบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ร่วมกันรื้อถอนสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานจากเสาไฟฟ้าทั้งหมด
เพื่อปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดและรักษาสิ่งแวดล้อมให้สวยงามเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งเพื่อรองรับน่านเมืองเก่ามีชีวิตสร้างสรรค์เมืองแห่งวัฒนธรรมสู่มรดกโลกตามเส้นทางที่กำหนดไว้ในแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารในเส้นทางตั้งแต่สี่แยกปั๊มเชลไปจนถึงหน้าวัดสวนตาลรวมระยะทางกว่า1 กิโลเมตรครับ
ค่ะ ตอนนี้หลาย ๆ จังหวัดก็มีการพัฒนาปรับปรุงสายสื่อสารแบบนี้แล้ว
คือต่อให้ Photoshop เก่งขนาดไหนแต่สายสื่อสารเยอะมันก็ Photoshop ยากอยู่นะเวลาถ่ายภาพ
ใช่แล้วค่ะก็คือนอกจากเหมือน
ครับ